สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้เวลานี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ มาดูกันว่าพลังงานดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะ ไม่รู้แหละคลิปนี้จะไปเด้งหน้าฟีดคุณเดือนหน้า ปีหน้าหรือวันไหนก็แล้วแต่จะเป็นดวงของคุณในวันที่คุณเห็นคลิปนี้โอเคไหมโอเคแล้ว ไปกันเลย เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะ พลังงานดวงของคุณบอกว่าอย่างไรบ้าง มาดูกันติดมา2ใบเลย พลังงานของไพ่บอกนี้เอานี่เลยนะ ติดมา2ใบ ไพ่บอกว่า Wheel of the Future คุณต้องการที่จะมีทรัพย์สินบ้านใหม่รถใหม่ที่ทางอสังหา เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ มรดกทรัพย์สินอะไรที่คุณอยากจะมีจะสำเร็จสำหรับใครเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศอยากไปดูต่างประเทศ มองหาแฟนแดนไกลดวงอุปถัมภ์จากแดนไกลจะสำเร็จจะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีต่างชาติต่างแดน แล้วก็ได้เดินทางไกลประสบความสำเร็จจากที่ไกลๆเดินทางไกลไปทำงานไกลๆจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้มั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นการเดินทางของคุณจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยจะเดินทางไกลไปต่างประเทศไปได้เลยค่ะ จะสำเร็จในหน้าที่การงานมีบ้านมีรถปลดหนี้จะได้ปลดค่ะ การเดินทางของคุณขอพรจากองค์ปู่ฤาษีปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือพ่อปู่ฤาษีจะสำเร็จให้มี3องค์ท่านอยู่ในใจ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ไหนแดนไกล คุณจะสำเร็จแน่นอนเด่นๆคือองค์ปู่พญานาคนะคะ บอกเลยว่าองค์ปู่พญานาคด้วยจะสำเร็จแล้วก็จะมีเรื่องดีๆความร่ำรวยเกิดขึ้นกับคุณใบที่3ราชาถ้วยใบที่3อัศวินถ้วยนะคะ โทษทีคุณจะมีดวงอุปถัมภ์ที่โดดเด่นจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support เกื้อหนุนคุณดวงของแฟนคนอุปถัมภ์คุณจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าในเมื่อไพ่อยู่2ใบคุณจะมีดวงอุปถัมภ์โดดเด่นเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาอาศัยได้และต้องเป็นคนที่อายุเยอะกว่ามีโอกาสเป็นต่างชาติต่างแดนด้วยนะคะเนาะถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างแดนก็ต้องเป็นคนที่อายุเยอะกว่าดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณเองสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะคะและดวงคุณบอกเลยว่ามีดวงทั้งในโอกาสในภายภาคหน้าคุณจะร่ำรวยอะไรที่คุณอยากจะมีบ้านมีรถทรัพย์สินเงินเยอะๆคุณจะได้มีแล้วก็ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณเองด้วยแล้วก็ยังได้มาด้วยดวงอุปถัมภ์ support จะได้เจอคนที่ดีจะได้เจอคู่ที่ดีนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะก็ผ่านมาแล้วแล้วเป็นพลังงานที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีแต่ความโชคดีร่ำรวยและสำเร็จค่ะ